สวัสดีครับ เรามาชมการติดตั้งแผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงรถนะครับ คันนี้เป็น Pajero รุ่นตัวถังเหลี่ยมนะฮะอยากให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับ Pajero ตัวเหลี่ยมเลยนะครับนะลูกค้าก็ ในกลุ่มออฟโรดเนี่ยเข้ามากันตลอดนะฮะน่าจะเป็น Land Cruiser Cherokee Grand Cherokee วี เอ็กซ์ แปดสิบ Prado รวมมาถึงนี่ Pajero ทุกรุ่นฮะ Pajero Sport Pajero ตัวนี้ตัวถังเหลี่ยมเลยฮะโชกุนอะไรพวกนี้เข้ามากันตลอดนะฮะ ก็เลยให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับ ในกลุ่มออฟโรดทั้งหมดเลยครับแผ่นกันร้อนโอฬารมันทนจริงไหมดีจริงไหมห้องเครื่องร้อนขนาดไหนมันก็อยู่ได้เพราะอะไรนะฮะครับสามสิบกว่าปีนะครับ ลูกค้าเนี่ยไว้วางใจแผ่นกันร้อนของเรามาเนี่ยนะทุกกลุ่มทุกรถนะฮะนะครับ ติดตั้งแล้วทำไมอยู่ได้นานมันโดนน้ำไม่เปื่อยไม่ยุ่ยฮะนะแล้วก็โดนความร้อนเนี่ยก็ไม่แตกไม่กรอบไม่หงิกไม่งอไม่ละลายคุณจะไม่เห็นมีการเด้งหลุดออกมานะหรือห้อยลงมานะครับโดนความร้อนแตกกรอบเป็นผงเงี้ยไม่มีฮะโดนน้ำเปื่อยไม่มีครับนะฮะถ้ามีสามสิบกว่าปีนี้โดนด่าตายนะครับติดตั้งไปทั่วประเทศนะลูกค้ารู้จักหมดลูกค้าต่างจังหวัดไกลๆไม่สามารถเข้ามาเนี่ยเราก็ ทำวิธีการติดตั้งเป็นวิดีโอส่งให้เสร็จนะครับไม่ต้องห่วงโอนเงินแล้วไม่ได้ของนะครับส่งเร็วรวดเร็วจนลูกค้าโอ้โหทุกคนบอกส่งโคตรเร็วเร็วมากอะเร็วจนแบบทำไมมาถึงเร็วจังแล้วติดตั้งแล้วก็ดูแลอย่างดีไม่ได้ส่งเสร็จแล้วทิ้งเลยฮะไม่ใช่ครับลูกค้าติดเสร็จถ่ายรูปมาอวดเราทุกคนนะฮะนะแฟนคลับเราทั่วประเทศนะติดตั้งเสร็จถ่ายรูปมาอวดด้วยนะครับว่าเออเฮียติดเสร็จแล้วนะเราก็ดูแลอย่างดีนะครับลูกค้าไกลๆก็ไม่ต้องห่วงนะสั่งซื้อมาติดตั้งเองได้ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดที่ไม่ไกลแล้วก็อยู่กรุงเทพขับเข้ามาดีกว่านะฮะเพราะว่า สามสิบถึงสี่สิบ นาทีเนี่ยที่จอดรถเรากว้างนะครับใช้เวลาแค่แป๊บเดียวติดตั้งเสร็จก็กลับได้เลยไม่ต้องไปทำเองนะครับถ้าไกลๆก็ว่าเอออีกเรื่องหนึ่งนะฮะถ้าอยู่ใกล้เนี่ยเข้ามาวันนี้ถึงหกโมงเย็นนะครับลูกค้าเข้ามาตลอดครับแล้วก็ยี่สิบหกนี้วิสาขะเรานัดกันนะครับเข้ามาติดตั้งกันความร้อนใต้ฝากระโปรงรถกันเยอะๆช่วงนี้หยุดอยู่บ้านว่างๆนะครับขับเข้ามาแป๊บเดียวไม่อันตรายนะที่จอดรถกว้างนะครับอากาศถ่ายเทปราศจากโควิดหรืออยู่บ้านว่างๆอยู่ต่างจังหวัดไกลๆสั่งไปติดตั้งเองได้เลยนะครับนะไม่ต้องห่วงไม่ต้องทดไม่ต้องกลัวว่าอยู่ได้นานไหมทนไหมไม่มีใครไม่รู้จักแผ่นกันร้อนโอฬารครับยิ่งในวงการรถยนต์นะครับในวงการที่ใช้ความร้อนกันเนี่ยเต็นท์รถอะไรพวกนี้อู่รถรู้จักเราหมดนะฮะนะครับไว้วางใจโอฬารหมดแล้วราคาเนี่ยโหลดลงมาถูกขนาดนี้นะศูนย์ แปด เก้า แปด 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 เก้า ศูนย์ ศูนย์นะครับตั้งอยู่ปากซอยอินธรรมระสามสิบแปดนะฮะเข้าซอยจอดหลังร้านที่จอดรถกว้างติดแป๊บเดียวเสร็จนะครับเข้ามาได้เลยครับทุกวันถึงหกโมงเย็นนะวันอาทิตย์หยุดแค่วันเดียวนะครับแล้วก็วิสาขะเนี่ยวันที่ยี่สิบหกเรามีนัดกันนะครับเข้ามากันเยอะๆติดตั้งแป๊บเดียวก็เสร็จนะครับนะฮะขอบคุณมากที่ติดตามชมวันนี้ Pajero ตัวถังเหลี่ยมที่อยากให้ชมก็ชมกันแล้วขอบคุณมากครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์เยอะๆนะครับแล้วก็นัดเจอกันนะครับขอบคุณมากครับลูกค้าที่เข้ามาไม่ได้ก็สั่งกันทางไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส เข้ามานะครับติดต่อผมนะศูนย์ แปด เก้า แปด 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 เก้า ศูนย์ ศูนย์ครับเฮียเดชดูแลอย่างดีครับขอบคุณมากครับ